กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ Apple ส่งแบบสำรวจความเห็นลูกค้าเรื่องอะแดปเตอร์ที่ชาร์จไฟให้มา iPhone Apple ได้ส่งอีเมลสำรวจนะครับความคิดเห็นของลูกค้า iPhone บางคน โดยมีคำถามหลายข้อแต่ Apple คำแต่คำถามหนึ่งที่ถูกตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้งานตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟที่ให้มาพร้อม iPhone ในกล่อง คำถามระบุว่า ลูกค้าจัดการอย่างไรกับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟอันเก่าเมื่อซื้อ iPhone เครื่องใหม่ โดยแบบสอบถามได้อธิบายเพิ่มเพื่อความชัดเจนว่าไม่ได้หมายถึงสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ตัวเลือกที่มีหลายคำตอบและสามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบก็คือ ขายหรือเทรด ทำหายไปแล้ว ยกให้คนในบ้านหรือเพื่อน ยังใช้ต่อที่บ้าน ยังใช้ต่อที่อื่น ที่ทำงาน โรงเรียน เก็บไว้แต่ไม่ได้ใช้ คำถามนี้อาจช่วยเพิ่มน้ำหนักข่าวลือที่ว่า Apple จะไม่ให้พอร์ตอะแดปเตอร์ชาร์จไฟกับ iPhone รุ่นใหม่ว่าอย่างน้อย Apple ก็พิจารณาทางเลือกนี้อยู่ อย่างไรก็ตาม แบบสอบถามก็เป็นเครื่องมือที่ Apple ใช้ประกอบการพิจารณา ซึ่งไม่ได้แปลว่าจะทำแน่ๆ ตัวอย่างก่อนหน้านี้ Apple ก็เคยสอบถามลูกค้าหากตัดช่องหูฟัง สามจุดห้า มอมอ ออกจาก MacBook Pro ซึ่งสุดท้ายหูฟังนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ส่วนวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมด้วยสวัสดีครับ